ต่อมาที่ป้ายที่4ครับเป็นเครื่องหมายระเบิดนั่นเองแสดงว่าสารเคมีที่เราเห็นอยู่เนี่ยสามารถติดไฟและระเบิดได้เพราะฉะนั้นก็เช่นกันครับไม่ว่าจะติดไฟ flammable เนี่ยคือรู้แค่ว่าติดไฟแล้วไฟไหม้แต่ไม่ระเบิดนะแต่อีกอันหนึ่งคือระเบิดเพราะฉะนั้นก็คือแตกต่างกันต่อมาอันที่5เนี่ยป้ายนี้บอกถึงการปล่อยกัมมันตรังสีออกมาซึ่งอาจจะทำให้เกิดการผิดปกติแบบช้าๆหรือว่าเกิดการผิดปกติแบบไม่รู้ตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสารที่เป็นกัมมันตรังสีเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีผลข้างเคียงในระยะยาวอาจจะทำให้คุณเป็นมะเร็งก็ได้หรืออาจจะทำให้เซลล์ของคุณในบางส่วนหรือบางตอนเนี่ยตายไปหรือทำงานผิดปกติเพราะฉะนั้นคนที่ท้องอยู่หรือว่าคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยไม่ควรจะเดินผ่านห้องที่มีเอ็กซเรย์บางโรงพยาบาลก็เลยจัดการเอาห้องเอ็กซเรย์เนี่ยไปอยู่ชั้นใต้ดินเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีคนเดินผ่านนั่นเองครับและป้ายสุดท้ายนะครับอันนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับก็คือมีผลในระยะยาวครับถ้าคุณรับประทานหรือว่าสัมผัสกับสารที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับมันจะไม่เกิดผลในทันทีครับแต่มันจะมีผลกับสุขภาพของคุณในระยะยาวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ควรหลีกเลี่ยงครับ